ทำในสิ่งที่ชอบ ชอบในสิ่งที่ทำ ผลออกมาก็คือนี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟางพาทุกคนมาดูสวนผักน้อยๆ ก็มีปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ก็สลัดก็เริ่มจะได้เก็บไปทำอาหารบ้างแล้วค่ะ ก็ช่วงนี้ก็จะเก็บแต่ช่วงใบข้างล่างเขาก่อนค่ะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กๆอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เก็บเป็นตัดเป็นต้นไป รอให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็เล็มไปค่ะ ที่สวนปีนี้ไม่ได้ปลูกผักเยอะค่ะ ปลูกส่วนใหญ่ก็จะลงเป็นถั่วไว้ซะมากกว่า เพราะว่าถั่วไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ก็จะปลูกถั่วหลายชนิดอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีผักที่ว่าปลูกครั้งเดียวก็ออกทุกปีมาก็เหมือนดอกไม้ จะเหลือที่ปลูกไว้นิดหน่อยก็ลงถั่วไปค่ะ เพราะว่าปีนี้เขาประกาศว่าไม่ให้เอาเมล็ดผักจากต่างประเทศมาปลูก ก็เลยได้แต่ปลูกผักของบ้านเขาอะค่ะ ก็จะมีแตงกวา มีถั่ว มีบวบฝรั่งที่ปลูกเอาไว้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปีนี้ผักชีก็ปลูกยากมากเลยค่ะ ไม่ขึ้นให้เลย ปลูกไปแปลงหนึ่งก็ขึ้นเป็นหย่อมๆ นับต้นได้ค่ะ <laughs> ก็จะมีผลไม้ มีมะยมฝรั่ง ต้นเล็กนิดเดียวก็พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ แต่ที่ใจจดใจจ่อก็คือถั่วนี่แหละค่ะ อยากกินตำถั่ว เดี๋ยวรอดูว่าถั่วจะออกผลให้เราเก็บไหม ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่ง ปีนี้หน่อไม้ฝรั่งไม่ได้เก็บไปทำอาหารเลยค่ะ ต้นเขาเล็กมาก ไม่ได้ดูแลดีอะค่ะ เนี่ยค่ะผักชีที่เห็นเมื่อกี้ นับต้นได้ <laughs> ส่วนเจ้าตัวสตรอเบอรี่นี่ก็ปลูกเอาไว้ตั้งแต่สาม สามปีที่แล้วค่ะ คือเขาออกลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ทันนก ไม่ทันตัวทากอะค่ะ เวลาสุกก็เจอเขาขโมยไปหมดก็ได้แต่ปลูกมอง มองลูกดิบแล้วก็มองต้นไว้เป็นไม้ประดับไป ว่าเรามีเหมือนกันนะสตรอเบอรี่ แต่ไม่ได้กิน นี่ค่ะก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็จะมีความสุขค่ะ ผลที่พลอยได้ก็คืออาหาร ได้ทั้งกิน ได้ทั้งความสุข กลายเป็นสถานที่พักผ่อนช่วงเวลาเลิกงานแล้วก็ช่วงวันหยุดไปแล้วค่ะ นี่แหละความสุขในแบบฉบับของเรา ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย